Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
โอเคครับวันนี้ช่องพี่เกมเราจะมาเล่นเกม ROV นะครับกับเพื่อนพ้องน้องพี่กันอีกแล้วนะครับ
การชักคุย เฮ้ยขึ้นแพทวีแล้วไงเอาเรื่อง
กูอยู่วีตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้สัตว์
ใครเขาเปิดเสียงเกมดังวะเนี่ย
นะมีคนเดียว
เครื่องเครื่อง
กูใส่ กูใส่หูฟังไว้
เครื่องไอ้จูนไม่ใช่กูมึงนี่มันนี้เลย
อืม
รี่มาก
อ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบนมีใครเล่น assassin ป่ะ
Assassin ผมผมไม่ได้เล่นนี่
มึงจะเล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เดี๋ยวกูเล่น carry
จะเล่นไบ
บายสิโต
ไป
ไบไบไบที่แปลว่าสว่างอ่ะนั่นมันนั่นมันไปที่ไว้ค้นฟัน
ที่แปลว่าตอนไหน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
จูนจูนเล่นนะ
อ้าวกูเลือกคนแรกเลยอ่ะ
ไม่เพิ่งเลือกเชื่อกูเดี๋ยวมีคนมาซื้อเอาตัวมึงมาดักทางเลือกให้เลือกให้นาตยาก่อนนะ
อ่ะ
อืมใครวะเนี่ยเอากูเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นั่นไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอา
ไอ้เหี้
item fighter ไปก็ได้
ย
เอาไม่คิวเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ่ะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ใช่
นี่ไงกูสายจุก
We mend errors for our future.
โจมตีปกติต่อเนื่อง
เวรกรรมแล้วฝั่งเราไม่มี carry
อ้าวก็กูนี่ไงกูตีไกลได้
ตัวกูกูคิดว่ากูบูบิงกูเปลี่ยนชื่อ
มึงเล่นตัวอะไรบัตเตอร์ไฟอ่ะ
แกงง
เออกูลืมเลือก carry
มัน
อ๋อมึงมึงมึงจะแย่ง
แกลืมชื่อตัวเองเหรอ่ะ
ใช่
แย่งกูฟาร์มแต่แรกใช่ไหมเนี่ย
เหลืออีกสิบวินาที
กลายเป็น fighter สามตัวสี่ตัวนาตยาตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูตีไกลได้
เออมึงยังตีไกลได้หน่อยแต่มัน damage มันไม่จ๋าถ้าก็ว่า carry
มาหลอดมันเครื่องดาบ ไม่มาหลอดมันเครื่องดาบได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะเดี๋ยวใช่เหรอ
คุณชอบใครอ๋อไม่มีเลยครับกากทั้งทีม <laughs>
กูไปไหนอ่ะ
The most beautiful sight is a world without war.
ไปกับ ไปกับไอจู นกันนะ
โอเค
หมด
ได้แหละ
เพราะเราไม่มี carry
เรา fighter เรามันสาย fighter
มีแค่คนนี้มันคนไทยหัวใจ fighter
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เอาดิเออคุยยังไปดิครับจูนพี่แบกเอง
ฮะ
เออ
พี่บอกอะไรนะพี่
ไม่มีอะไร ดาบกูใหญ่กว่ามึงด้วย
พี่แน่ใจเหรอของพี่ใหญ่กว่าผมอะ
เฮ้ย เออเออ
ดาบ มึงคุยกันเรื่อง
เออ
โอ้โอ้โอ้มันจะตายแล้วพี่โบ
ดาบกู
เออถอยถอยถอย
โอ้ ลูก
I hope you come back better than last time.
ถอย ถอย เออ
อะไรผมเก็บเลือดมาทำไม
เอา เก็บแล้วกลับบ้าน
<laughs>
สวย
โอ้ยเอ้า ทำไมไม่วาร์ปกลับอ่ะ
จะได้ไปไหมเนี่ย ยังไม่ไปอีกเหรอ อยู่ในป่าตัวหนึ่ง เอาไปนู่นแล้ว
ใช่พี่นาตยาอยู่ในป่า
เฮ้ยอยู่นี่ไง
The most beautiful sight
นี่ไงนี่ไงนี่
is a world without war.
ไง นี่ไงเพื่อน
ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไปผมผมถึงแล้วผมถึงแล้ว ผมถึงแล้วพี่ผมถึงแล้ว
ถึง โจ้ย
ถึงแล้วถึงแล้วผมถึงแล้ว
เออ ไหนวะโอ้ย
พี่ไอ้นี่มาซาลินมาถอยก่อนพี่ถอยเออ
เลนเข้าเลนเข้าหลังเลนเข้าหลัง
สวย เออ เอาดิเพื่อนอยู่อยู่กันเยอะแยะ
เออ
อยู่กันเยอะแยะ
เออ แล้วนี่โถ
สุดยอด ทีมเวิร์ก
บัตเตอร์ไฟเลือกผิดมาก็อุ่นใจแล้ว
แม่งลืมไปว่าเปลี่ยนชื่อแล้วกูก็หาตัวกูไม่เจอเหี้ยอยู่ไหนวะ
Again. The power returns!
เออ เออเฮ้ยโอ้โหเพิ่มเลือด
Our middle lane tower is under attack.
จูนไปเอาเลือดมาเฮ้ยจูนหลัง
นี่ทูเลนทูเลนทูเลนข้างหลัง
เอาตันได้เอามันหายไปแล้ว
มันฟิกเกอร์
เฮ้ยนาตยาไปยืนแค่ป้อมทำไม
นึกว่ามีคีปมั้ง จูนมาก่อนเนาะ
On a rough adventure.
เดี๋ยวพี่ดูเลือดผมดิ
ไอคิวอยู่กลัวอะไร
เดี๋ยวทูเลนอยู่นี่ทูเลนอยู่ในป่าทูเลนในป่า
มามา
ทูเลนในป่าทูเลนในป่าพี่
มา
อุ้ย
เออ ฮึฮึ ฮึเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
มังกรมังกร
เลือดเหลือคนละครึ่ง
เดี๋ยวแทงให้
เฮ้ย
ซานิดมาพี่คิวซานิดมาซานิดมาเดี๋ยวจูนจูนจูนเอาซานิดกับ
เออ โอ้ย
ซานิดมา
เออ
ซานิดมาซานิดมาพี่มูไม่ตายหรอก
เออเออ เออ
ถ้าตายผมให้ต่อยเออ
เออ กูตายกูตายอยู่แล้วอันติกูอะเลือดกูไม่มีแล้วที่มึงเห็นเห็นนะวิญญาณ
วิญญาณเทพ วิญญาณเทพเข้าสิง
เออ กูตายคนแรกด้วย อนาถเลย
Naho Nathapanin Evau Banin. Interesting people on a rough adventure.
เอาดิตันไป อีกสักทีหนึ่ง
เออเอานี่โอ้โหผมฟันครับ
เออ เออ
ผมฟันเป็นพันเลย
เออ เฮ้ยอ่ะ เอา
เป็นไงนี่โอ้โหกดฟันแล้วฟิกเกอร์
ต่างคนต่างฟิกเกอร์
นี่สเต็ป สเต็ปแบบว่า
ว่า
ไปดูคนอื่นเข้ามาเลย
นึกว่าคิดเองโถ่ เฮ้ย
Fix what I see.
หม้อทอดไร้น้ำมัน
อะไรไรน้ำมันนะ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
เติมสิ
ฮะหม้อทอดมันไม่ใช้น้ำมันจะเติมทำไมพี่
อ๋อนี่มอทอดไร้น้ำมัน
พี่พี่โมเมกันบนหน่อยพี่กันบนหน่อย
You meet interesting people on a rough adventure.
กูสู้ไม่ได้แท้งอ่ะ
อ่ะแล้วตอนแรกมึงบอกแท้งตีกระจายเลย
นั่นมันเทล เรียบร้อย
หม้อทอด
เอาตรงกลาง
บอกแล้ว
โอ้ยหม้อทอดไร้น้ำมัน
มา มาไอ้เบือกมา
โอ้โหกันเลือดเลย
เออ นี่ไง
โอ้ยมันหนี
คิว
ติดหมดแล้ว
ได้
กูโชว์หนึ่งหนึ่งให้มึงดูแล้วนะ เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมกูเก่งมากมึงเห็นกูรู้มึงเห็น
นี่ ไม่ได้ดู
ผม ผมผม
ขออีกรอบเลยไหม
ไม่ไม่ทันแล้ว
Again.
ไปโดนนะ
อุ้ย เฮดแช่ไปที่นู้นครับ
เฮ้อ เฮ้อ
เออ
สวย
โธ่เราชนะเพราะบัตเตอร์ไฟเลือกผิดนะเว้ยพี่ตาตาเนี้ย
เฮ้ยข้างบน
ผมเปิดแล้วว่าพี่ผมเปิดแล้วว่าผมเปิดแล้วเปิดพูดเลย
จัดไป เออ ฮึ ฮึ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 ยิงยับ
เฮ้ย
ฮึฮึ
ไปไหนจะไปไหน
ฮึ
มึงจะไปไหนวะมึงจะไปไหนเออ
สตันไปดิ เรียบร้อย โถ่เอ้ย อีกตัวปะล่ะ
เอาตัวอีกตัวป่ะพี่ตัวป่ะ
อีกตัวปะล่ะอีกตัวปะล่ะ
เออ ทำไมพี่ไม่เข้าไปเมื่อกี้ผมเพี้ยงดาบเข้าไปช่วยได้นะ
มันเคลื่อนได้ทีเดียว
Creature has
อ่
อ่ะ
awakened again.
าไม่มี
เอาอุ้ย
อุ้ยมีคนนัตยาโดน
เดินวนไก่จุด ฮึฮึ
เออเอาดิ
ฮึเอาดิเอาดิต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหทีเดียวเอง
เออหมอทอดกัน เออ
หลังหลังนี่ไงเออเออเออเอาคุณโดนอะไรวะโอ้ย
เออ
เคลี้ยงอัดเอาโดนคีป สวยเอาวะ เอาวะปล่อยปล่อย
ผมหิวผมหิว
ออกไม่ได้
ผมหิวออกไม่ได้นะตีแทงไงเร็วเร็ว้เร็ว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 
ออกไม่ได
เออเออ
เกือบตาย
จากเลือดเต็มเต็มเลยแค่นี้
ปั๊มตี
อ่าหมอทอด อ่าหมอทอดเออ
อุ้ย
หม้อทอดจ้าจูนจูนโดนหม้อทอดจ้า
มันจะมาฆ่ากูแล้ว
I fix what I see.
แม่งไล่กูสุดล่าฟ้าเขียว
Run light.
ไงช่วยเพื่อนกูรักเพื่อน เลยกูไม่มีหรอกงั้นกูเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิ
กูอยากเข้าเข้าไม่ได้
เย้ย เอา ตายนะ
สวย
เออโอ้ยอย่าโดดใส่กู อย่าโดดใส่กู
ทำไมทำไมถ้าเลือดเต็มเต็มมึงสู้กูไม่ได้หรอก
เออเอาว่ะ
มาถอด
โอ้ยโอ้โหเพียบ ดูนะเปล่า
อุ้
เฮ้ยเอาว่ะ
ย
เก่งเกิน เออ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 
อืมเออเอาดิ
จบเลย
อุ๊ยพี่ผมถ่ายรูปด้วย
ไม่จบจบจบไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้เออ เย่ ยืนตัวทองอะไรกูอะ
ดูไปไหนวะ
โอ้ยยืนอยู่
จูนบอกถ่ายรูปด้วยไง
อะไรอยู่วะ เปิดพัดลมไหม
ล่มไหนกูเบาแอร์
อ๋อคิดว่าเปิดพัดลม
นี่ไงโถ่
Light cannot exist without dark.
เอ้ย คนมันมันเก่งก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้อยู่กับจูนหรอกพี่คิวพี่มุมถึงได้
ดูนานๆหน่อย
โอ้ assist มันเยอะอะถ้า assist พี่เยอะพี่ก็ได้วะ assist พี่ไม่มีเลยมีอยู่ห้า
กู teamfight กูกระจาย กูอยู่ตลอดอะ
ล่างล่างสามตัวน่ะ นั่นแหละ เหลือ mage เหลืออะไร fighter fighter กับ carry งั้นกูเล่น carry
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มา เอา carry กูคืนมา เอากูต้องแบนเหรอวะเนี่ย
ใช่
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เดี๋ยวกดไม่ทัน
มึงแบนไปแล้ว
กูแบนตัวไหนไปอ่ะ
ครับพี่มุมเลือกคนแรกไหมฮะ
เอาเออลืม แม่
<laughs>
กูชิวเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
<coughs> กูก็ว่าอยู่ไม่มีใครเลือกอะไรกันวะ
ฟัง ดีนะจูนบอกไว้นั้น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
นี่โชว์ skin
เนี่ยจูนเนี่ยเวลามีคนเลือกก่อนอ่ะมันมีคำว่าขอเลือกก่อนแล้วตัวที่ตัวข้างล่างชื่อมันแล้วมันเลือกเลือก
ไม่ต้องไปให้มันเลือกก่อนเลือกเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวนาคอสหายไปอีก
จูนเล่นลิเตอร์
ไม่ใช่ลิกโต๊ดเหรอ
ลิกโต
<laughs>
จูนเล่นลิกโตเนี่ย
โต๊ด พี่มุมเล่นตัวอะไรครับเหรอ
ใช่
พี่เอา execute มาเนี่ยนะเอามาล้าเขาเหรอ
ใช่ดิ ก็รู้อยู่ตัวกูมันไม่มี damage
เหี้ยแน่ ความเหี้ย
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
มันแน่อยู่แล้ว
โอ วี
ก็รู้อยู่กลัวมาทำไม ก็กูมีทิวสองอันแล้วอะ ไม่เอาไม่หนี
ทำไมพี่ไม่เอาพิกเกอร์มา
ไม่เอากูไม่หนีกูจะฆ่ามัน กูคือ support ที่เอาไว้แทงได้เพิ่มเลือดสู้ไปดิ แทนแทน แทนแทนมาแล้ว
กำลังไป
โอ้ยเฮ้ยเลือดเพิ่มไวมาก ยังไม่ได้กดคิวเลย
นะ ดาวกระจาย
เอาไปกิน โจ้ยเลือดเพิ่มอีกแล้ว
ทำไมเลือดกูไม่เห็นเพิ่มวะ
<laughs> ฮิวฮิวฮิว
เฮ้ยสุดยอดเลือดเต็มปิบอ่ะ
เออ อยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ย
เอาวะทำมันเล่น
เฮ้ยคลิกคลิกสีอร่อยวะ
ใครโดน first blood อ่ะ
คลิกสี
พี่โดน first blood อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ฮิวให้แบบสวยๆ
อ๋อ อ่ะมันไม่ตายแล้ววะ
อ้าวมาใหม่เนี่ย ตีไม่เข้าตีทีห้าสิบ มึงตีเท่าไหร่กูได้ห้าสิบ
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
ดูตีคลิปร้อยเจ็ดสิบหก เฮ้ยมามา
ร้อย
มา อืม ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้วสตันไปมันโดนตันเออมันโดนชิ่งแบบตันแบบดุกๆแบบขยับตัวไม่ได้ สวยสวยกูฮิวได้อันติอันติอันติ
สวย
อันติกูมีทุกอย่างกูมีทุกอย่าง
สวย สวยสวยเพื่อน
สวยเลือดไม่มีหมด ดีดี เฮ้อไม่ทัน กะล้าซะหน่อยโถ่เอ้ยฮิวถอยถอย
เป็นไง
ฮิวได้อ้าว
อ้าว
ทำดีทำดี ไม่อยากได้ก็บอก
กูจะไปเก็บเลือด ดาวกระจาย เอาไปกิน
ฮิวฮิวฮิว นะฮิวยังเพิ่มแรงกว่าโจมตีเลย
มาอีกแล้ว
ห่วงจังนะป้อมนี่ เอาวะเลือดเพิ่มเต็มอีกแล้วเอาอีกก็
เอาไปกิน
อืม
เฮ้ยหลุดไปเนี่ย
อืม เฮ้ยโอ้โหไม่โดนทำไมไม่ชิงกำแพงบ้างวะ
ตันไม่ทัน ดักดักดัก
ตักไม่ได้กูไม่มีวาร์ป ฮิวฮิว ฮิวโอ้โหทุกคนต่างเดินหนีกูหมด
เฮ้ยกูไม่ได้เดิน
โอ้ย
กูวิ่งมาไม่ทัน
หมายถึงไอ้ตัวสองตัวน่ะ อ้าว จะเอาไงจะฆ่าหรือเปล่า โจ้ย
เฮ้ยเพื่อนโดน
ฮะกูตีคลิปอยู่กูไม่ว่าง ฮิวจะมาฆ่ากูแล้ว
กูรู้มึงไหว
ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยเหี้ยซิว
กูบอกมึงแล้วไงว่าข้างหลังกูฮิวให้กูฮิวให้
ซิวมา เออต้องงั้นดิ
มานากูหมดกูมีอันติแต่กูใช้ไม่ได้ ใช้ได้แล้วกูฮิวกูฮิว กูฮิว
เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังระวังมันมีมันมี skill ยก
เออมาดิไม่โหดเท่าไหร่หรอกเลือดกูเต็ม
มี skill ยก
กูกลับบ้านแล้วมานาไม่มี damage พี่ตีทีละร้อยห้าสิบแปด
แป๊บนึง
สวย ยังจะได้ค่าอีกนะ โอ้ยโอ้ย ไปก็ที่หลังเขา
ป้อมมันแตกยังพี่
ยังกูจะแตกแล้ว ถอยมาจะฮิวให้ครับ
ฮิวให้แบบสวย
อืมฮ่า
เออ
<coughs> มีตวง อืมตันนี่นี่อยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรงนั้นเลยฮิวฮิว ตัน ฮิวเข้าไปฮิว เจาะถอยจูนโอ้ยกูแทงให้
อุ้ย
เอาป่ะเลือด
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ
ครับครับโอเคโอเคเพื่อนรบพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วน้องๆพุ่งมาแล้วน้องๆ
เออเอาดิได้อีกตวงได้อีกตวง ได้อีกตวง
พุ่งมาแล้วน้อง
สวย สวยฮ่า อืม เออ มานี่มานี่จะฮิว
ๆอ๋อ
เออ เออเต็มปิด เฮ้ยสตันไป โดนกันหมดหนูคณะเออ
เออ เออ
ฮิวฮิวฮิว สุดยอด เอาอีกว่าเอาอีกว่าพอแล้วพอแล้วเปลือง
ไม่มีวันกลับบ้านเราอ่ะ
โอ้ย นับว่ะ
เออเออ
สามวิเออโถ่เอ้ยเนี่ยบอกขึ้นที่ สวยอันติฆ่าเลยเออฮิวฮิวฮิว เฮ้ยเฮ้ย ฮิวจูน ถ้ามึงแทงป้อมงี้กูก็ไม่ไหวนะเพิ่มเรื่องมึงนะ
อุ้ยพี่ ทำไม frame rate ผมกระจุยเลยอ่ะ
เฮ้ยฮิวฮิวใหญ่เลยนี่นี่เลือดเต็มเลือดเต็ม
เออ เออเออ
มา
เออฮิวเล็กก็ได้เอาดิเอาเลย
มา
เต็มแบบเพิ่มได้สองหลอดแล้วเนี่ยตอนนี้
มา
มันโดนเด้งดึงดึง
อุ้ยทำไมมันแหลกวะ
เฮ้ยมันได้คลิปด้วย เออ เออ เออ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 ฆ่าใครก็ได้อย่าฆ่ากู ฮิวฮิวสวย
อุ้ยเอ้าซิวอยู่ข้างหลัง
อ้าว ตันตัน เฮ้ย เอาวะรัดได้ดี เอาเลือดเปล่า
มันมาแล้วพี่
เอาดิเอาดิเอาดิ พี่ฮิวใหญ่ได้นะถ้าเลือดเองน้อยอ่ะพี่จัดได้จัดเลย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 กูจะตาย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 ตาย
ไม่มีใครตายซะหน่อย เออ
เจอมึงทิ้งกู เนี่ยล่ะเออ รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
เอ้าเดี๋ยวเหลือผมไม่ได้ถ่ายรูปมาโถเอ้ย
หายอดเลยจบเลยจบเลย
เฉย
เออจบเลย
เออ
ก็ดูออกมาตายออกมาตายกันหมดเลย
<laughs>
เออมาตาย
เย้
อาบุใจเอาไปกรีซ
อืม
อืม
จูนเห่าไหมวะ
ไม่ใช่
เออเซฟพิษได้เออแต่มันควรได้
ทำไมพี่ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแรงเพิ่ม เออไอวีแล้วเว้ย
เอาว่ะ
เฮ้ยเหรียญทอง support เลยอะเหรียญทองเลยนะเว้ย
กูเหรียญทอง carry เหรียญทองเหรียญเงินไม่รู้อะ
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้อะ
ดู ดูด้วยแคฟิตได้
ทำไมจูนอ่อนสุดเลยวะ
กูช่วยไปตั้งยี่สิบห้า โถใส่ต้องกดลัดให้มากกว่านี้ซะละ
ไอ้สัส น่ากลัว
เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย อยากดูกันเด็กก็กดไลค์กันหน่อยนะกันนะ